บีมกวีถึงกับพูดฝากผ่านสื่อหลังเจอดราม่าให้ลูกขอดาวตอนไลฟ์เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่หลายๆคนต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับบีมกวีและออยอติพรที่มีลูกแฝดชายชายคู่แรกอย่างน้องทีน้องพีด้วยความที่ทั้งคู่หน้าตาน่ารักฉลาดทำหลายๆคนต่างตกหลุมรักและสมัครตัวเป็น เอฟ ซี นับไม่ถ้วนซึ่งก่อนหน้านี้ด้านพ่อๆและหม่ามีเพิ่งมีทายาทเป็นแฝดหญิงหญิงเพิ่มอีกคู่อย่างน้องไอวาน้องอัญญายิ่งทำเอา เอฟ ซี อยากติดตามมากขึ้นไปใหญ่เมื่อพ่อๆและหม่ามีไลฟ์สดเผยความน่ารักของลูกๆทั้งสี่คนมากเพียงไหนก็ยิ่งมีคนสนใจมากเท่านั้นแถมยังมีดราม่าตามมาอีกด้วยซึ่งด้านบีมกวีก็ได้มีการเผยว่าอ๋อคือจริงๆดาวใน Facebook มีการส่งดาวให้และเขาจะแจกให้ทุกคนฟรีอยู่แล้วคนละเจ็ดสิบห้าดวงเราก็เลยคิดว่าดาวนี้แหละหลายคนอาจจะไม่ได้เอาไปทำอะไรอยู่แล้วเราก็เลยบอกว่าถ้าไม่ได้ส่งให้ใครหรืออยากส่งให้เราก็ให้ได้อย่างนี้ครับบางทีคนเห็นอาจจะรู้สึกว่าเราพูดเยอะไปหรือเปล่าแต่ถ้าไม่พูดเขาก็ไม่รู้กันนะหัวเราะก็น้อยนิดนึงคือบางทีก็เป็นเรื่องที่เราดูแลครอบครัวคือบางอย่างผมไม่ได้ไปรบกวนคนอื่นเราไม่ได้ทำให้คุณแย่ลงคือ Facebook เขาก็แจกให้ทุกคนอยู่แล้วเขาก็ต้องการที่จะสนับสนุนการไลฟ์หรือการโพสต์ใดๆในแพลตฟอร์มของเขาถ้าเผื่อเราสามารถได้ประโยชน์จากตรงนั้นได้ผมก็คิดว่าไม่ผิดที่จะทำก็เลยทำถ้าการที่ทำแบบนั้นทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดีผมโอเคนะที่คุณจะไม่ดูแล้วก็ผ่านไปเลยถ้าพูดถึงมุมผมผมก็ต้องดูแลครอบครัวบางทีผมก็ต้องพูดก็เป็นรายได้อย่างหนึ่งครับถามว่าคิดไหมว่าจะเป็นดราม่าพูดแบบตลกๆนะแต่ก่อนผมทำอะไรก็ไม่เป็นหรอกดราม่าแต่พอเริ่มมีคนสนใจมันก็เริ่มดราม่าเองก็เข้าใจว่าเป็นส่วนหนึ่งว่ามีคนสนใจอย่างที่บอกครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปได้เราไม่ได้อะไรตรงนี้เลยอย่างไลฟ์พอเวลาเราน้อยลงอย่างช่วงนี้ก็จะน้อยลงเพราะว่าเหนื่อยเหนื่อยมากจริงๆเลี้ยงลูกด้วยผมก็สังเกตตั้งแต่ช่วงท้องแก่ๆว่าเมื่อก่อนไลฟ์ได้ทุกวันเรามีเวลาอยู่กับเด็กช่วง สี่ถึงห้า โมงเย็นก็อยากแชร์บรรยากาศของเรา